สะโพก
ใช่ค่ะ
มันจะชัดเจนที่สะโพกดูดูสะโพกดีๆ
สะโพกซ้ายจะเปิดไปแล้ว
ไหนขอโทษนะครับจดจรดใหม่
อีกทีนะคะ อันนี้คือปกติ
ผมผมมาวัดตรงนี้ให้ดีกว่าอ่ะแทนที่ใส่กราฟิกรอเป็นมนุษย์เลยแล้วกันนะ
โอเค
นี่ปั๊บมีความห่างจากไม้ระดับหนึ่ง
ขึ้น ค่ะ
พอเตรียมเข้า Impact สังเกตชัดเจนไหมครับคือการถ่ายน้ำหนักของเธอหมายความว่าสะโพกเธอได้ใกล้ไม้นี่มากกว่าเดิมขออีกทีเริ่มต้นใหม่อีกทีอย่าเพิ่งขึ้นนะ
มันคือ shift ใช่ โอเค
ถ้าจรดห่างเท่านี้
ค่ะ
โอเค back swing back swing ก็ประมาณเดิมหรือห่างกว่าเดิมไปอีกหน่อยเอาละคราวนี้ down swing weight shift
shift มา
และเข้าถึงจุดปะทะเลย moment of truth ก็คือยังอยู่ตำแหน่งนี้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยแหละคือ sharp lean forward
ถ่าย น้ำหนักคือดูอย่างนี้อ่ะผม
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
ผมอยากดูของจริงละ
โอเค แต่ว่าที่สิ่งที่ต้องควรระวังนิดนึงก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มือลงมาเร็วไปหน่อย ซึ่งจุดนี้ค่ะ เรื่องของการถ่ายน้ำหนักทางนี้เอ่ออย่างที่เชนสอนมาในแคมป์ว่า พอเรามาขึ้น top swing ปุ๊บ เราไม่ควรที่จะต้อง feeling มืออีกแล้ว เราควรที่จะต้องเป็นการ shift แล้ว turn load shift turn load shift แล้วก็ turn จบวงสวิง คือเราจะไม่ไปใส่ feeling ว่า มือเราต้องมาที่ลูก เพราะว่ายังไงเราต้องมีการ turn อยู่แล้ว ถ่ายน้ำหนักมาแล้วเนี่ย โดยที่เป็นธรรมชาติไม้เราจะต้องเหวี่ยงลงอยู่แล้ว
ไม่ shift ให้ดูอย่างเดียวนี้ถ้า shift อย่างเดียวคือหน้าหน้าตายังไงคือ shift อ่า
อันนี้แป้งไม่ได้แป้งไม่ได้แป้งไม่ได้ดึงมือลงมานะคะ แต่ว่าพอเรา shift มาเนี่ย ร่างกายมัน
feeling อยู่ตรงไหนสะโพกใช่ไหม
สะโพกค่ะสะโพกซ้าย shift มา
อ่า
แล้วที่เหลือเนี่ยแค่ปล่อยมือลง
คือหลายหลายคนยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าทั้งจาก back back swing back swing สุดเนี่ยจังหวะนี้หลายคนยังเชื่อว่าต้องดึงไม้ลงมาแล้วรักษามุมเอาไว้ให้ได้
อืม
มันอาจจะเป็น feeling ของบางคนที่ต้องทำ
ค่ะ
และมันก็ดูเหมือนเป็นภาพนั้นจริงๆ
ค่ะ
แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยที่ตัวสำคัญคือถ่ายน้ำหนัก
ถูกต้อง
เพราะถ้าถ่ายน้ำหนักได้ถูกและ
มือ
connection อยู่เนี่ย
ค่ะ อันนี้มือแป้งไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริงๆ
อ่า
แค่ shift น้ำหนักมา เท่านั้นเองมือลงมาตรงนี้แล้วค่ะ พร้อมที่จะตีเข้าบอลแล้ว
อืม
ที่เหลือก็คือยืดมันออกไป
จริงๆแล้วถ้าถ้าสังเกตนะครับขอขอ back swing ทีได้ไหมครับปั๊บสะโพกแป้งสะดือแป้งหันมาทางนี้
ค่ะ
ไหล่หันมาทางนี้
ค่ะ
พอเขา shift สะโพกไปไหล่มันก็จะหมุนตามมาด้วยเพราะทุกอย่างมันจะตามมาเองอยู่แล้วโดยอัตโน่มัติ
ใช ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
โฟกัสที่กล้ามเนื้อใหญ่จะคุมได้ง่ายกว่า
ก็คือ
ที่จะเป็นกล้ามเนื้อเล็ก
shift คือการถ่ายน้ำหนัก
ถูกต้องค่ะ
turn ก็คือการสะบัดของไหล่
turn ถูกต้อง
อืมโอเค
ลองดู
โอเคเพราะฉะนั้น